สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนและทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPT Figure นะครับ รายการที่จะมาต่อ figure หรือโชว์ standee อะคริลิกที่ได้ซื้อมาให้ทุกท่านดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้ารายการกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เราจะมุ่งสู่ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกันนะครับอ่ะแล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบกลับนะครับ แล้วถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอ่ากล่องโอเดนย่าขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลคราวนี้โอเดนย่านะครับไปซื้อลิขสิทธิ์อ่า figure อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับซื้อลิขสิทธิ์ figure อะไรครับเปิดเลยครับกล่องละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะผมจำราคาไม่ได้นี่ครับอ่ามีทั้งหมดนี่ครับหกกล่องนะครับกล่องแดงๆนี่มีทั้งหมดหกกล่องเห็นไหมโอเดนย่านี่ครับนี่แถมฟรีของเล่นทุกกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไรกันนะครับนี่ปิกาชูปิกาชูนี่ครับคือโอเดนย่าเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์ Blokees นะ figure ของ Blokees มาขายในไทยซึ่งถ้าใครสนใจสั่งซื้อโดยที่ไม่มีขนมก็ลงลิงก์เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์ของ Blokees เลยไม่มีขนมข้างบนนะครับแต่ถ้าสนใจแบบที่มีขนมด้วยก็ต้องออนไลน์หรือตามเซเว่นนะครับใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยครับกล่องแบบเนี้ยที่ผมถือเนี่ยกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่ามีปิกาชูนะครับอ่าเนียวฮะนะครับน่าใช่เนียวฮะนะครับอีวุยนะครับโกรดักส์นะครับอ่าอันนี้ริโอรูนะครับร่างแรกของลูคาริโอแล้วก็ตัวที่ผมชอบนะครับนี่ซาลามเดอร์สก็คือซาลามเดอร์ฮิโตะคาเงะนั่นเองนะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือโอเดนย่าไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับก็คือซื้อทั้งกล่อง Blokees มาเลยนะครับอ่าแล้วก็เอามาขายโดยแปะขนมเพิ่มให้นะครับมีแปะขนมเพิ่มให้หนึ่ง หนึ่งกล่องนะกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามเซเว่นแต่ถ้าใครจะสั่งซื้อจาก Blokees นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าวันนั้นยังมีสินค้าของ Blokees อยู่ใน Shopee นะครับอ่ะนี่ก็คือ figure ของ Blokees นะครับอ่าโปเกมอนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ครบเลยนะว่าลักษณะเป็นยังไงถ้าตามเซเว่นย้ำอีกครั้งนะกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ แต่ถ้าในบล็อกกีจะถูกกว่านะครับ เพราะว่าไม่มีขนม แถมใช้โค้ดลดได้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจแค่ figure ไม่สนใจขนมโอเดนย่านะครับ แต่นี้ผมสนับสนุนแบรนด์ไทยนะครับ ก็ซื้อโอเดนย่ามาด้วยเลยนะครับ นี่ลักษณะครับตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในขนมมีอะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรแถมไหมครับ นี่กล่องขนม มีแค่ขนมนะครับ นี่มีแค่ขนม ในกล่องไม่มีนะครับ ก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะครับ ที่เก็บไว้ก่อนนะครับ แยกไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อพีพิกาชูกันนะครับ มาดูข้างในกล่องว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห ดูว่ากล่องนี้ต้องแกะ แกะแบบนี้ด้วยนะครับ บอกกี ตอนแรกผมนึกว่าแกะง่ายครับ นี่ โอ้โห เสียดายกล่องเป็นเปิดแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่าจะทำเป็นที่เปิดแบบปกติ อ่า แล้วก็จะนี่ครับ นี่ นี่ ชิ้นส่วนให้ต่อนะครับ ชิ้นส่วนให้ต่อ อ่ะ ชิ้นส่วนให้ต่อ พีพิกาชูกลับอยู่ที่เดิมเลยครับ อ่า รวมถึง สติกเกอร์ สติกเกอร์ฐานนะครับ นี่หัว แล้วก็ นี่ครับ วิธีต่อ ให้วิธีต่อมาด้วย อ่า ให้การ์ดมาด้วยนี่ครับ การ์ดพีพิกาชูนี่ครับ นี่ นี่ การ์ดก็สวยอยู่นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวมาต่อพิกาชูกันนะครับว่าต่อยากไหม เขาแกะนะครับ เดี๋ยวจะกระเด็นหายกันหมด หัวให้มาแล้ว หางก็ให้มาแล้ว อ่ะ ผมไม่ต่อเลยนะครับ เรียกต่อให้เป็นตัวนะครับไม่น่าจะต่อยากอะไรขนาดนะครับ ส่วนไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวต้องต่อตัวนะ ต่อตัวนะครับ ต้องมีต่อตัวก่อน นี่น่าจะเป็นส่วนที่อยู่ข้างในลำตัวพร้อมคอนะครับ เนี่ย ต่อไป ข้างในหลังข้างในหน้าเดี๋ยวดูก่อน นี่ด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะต้องมาแล้วกลบนะครับ เอาไปต่อถูกแล้วผม อันนี้ครับ ต่อหน้าต่อตัวไปนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนต่อนานผมจะกรอแล้วก็ข้ามให้นะครับ เพราะไม่น่าไม่น่าจะต่อยากอะไรนะครับ ต่อตัวครับนี่นี่เราได้ตัวเรียบร้อยพอได้ตัวปุ๊บ ก็ต่อหัว ต่อหัว ดันหัวมาเลยครับ ขยับได้นะครับอย่างนี้ขยับได้ ดันหัวมาแล้วก็ต่อ อะไรต่อแขนต่อขานะครับ ข้างไหนคือ ซ้ายคือขวา นี่น่าจะเป็นฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นฝั่งนี้นะครับ ถ้าผมไม่ผิดนะอันนี้ก็ต่อลงไปนะครับ แล้วก็ต่อขา ต่อหางนี่ครับ ต่อไม่ยากเนี่ย ต่อขา นะครับ ต่อขา ต่อขาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ต่อหาง เนี่ยต่อหางลงไปเอาหางไม่เข้า หางไม่ดังกรอบแสดงว่าเดี๋ยวดูกันดูรูกันอ่ะนี่ดังกรอบแล้วนะครับขยับได้นะครับปิกาจูสามารถตัดแต่งท่าได้หมุนได้นิดๆหน่อยๆนะครับนี่นะครับขาขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับหูก็ขยับได้ครับนี่นะน่ารักน่ารักนี่ครับนี่มาปิกาชูนะครับ ก่อนไปต่อฐานต้องนี่ครับติดสติกเกอร์ให้ฐานก่อน ปัญหาคือตอนติดสติกเกอร์เนี่ยครับผมจะติดตรงหรือเปล่า ไม่ได้เดี๋ยวว่าช่างมันนะครับผมมือไม่ค่อยนิ่งครับทีนี้อ่ะแล้วก็เอาชิ้นส่วนของตรงเนี้ยต่อลงไปนะครับต่อลงไป ไม่ต่อตรงไหนก็ไม่รู้ มันจะบอกเราเรามั่วเลยอ่ะต่อนี้เหรอ มีขาพิกาจู นี่ เรื่องนี้ ต่อนี้ก่อนนะ ประกอบนี้ก่อนลืมประกอบนะครับ อันนี้ต้องประกอบกันก่อนลืมแผ่นแผ่นป้ายเหล็กนะนี่แผ่นป้ายอิฐนะประกอบแล้วแล้วก็อันนี้ ลงอยู่นี่ ลงอยู่นี่ แล้วก็อันนี้ ลงอยู่ด้านหลังนี่ตรงนี้ก็อ่ะตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาพิกาชูมาใส่ นะครับพิกาชูมาใส่ในขาเนี่ยดันเข้าไปอ่ะ ดันแล้วไม่อยู่ครับ อ่านี่ครับนี่เคได้ น้องพิกาชูที่อยู่ในสวนน่ารักน่ารักนี่ครับ นี่ไอ้น้องพิกาชูที่อยู่ในสวนน่ารักน่ารักเห็นไหมครับหมุนขาได้ครับนี่หมุนหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยตัวที่หนึ่งนะครับมาแล้วน้องพีพิกาชู นี่ หมุนดูได้ครับนี่รอบด้านเห็นไหมครับนี่น่ารักอยู่นะครับบ็อกกี้ทำดีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวที่สองกันเลยนะครับตัวที่สอง เออหนึ่งในตัวโปรดของผม สรา มอเดส หรือก็คือ นี่โอ้ชิ้นส่วนเยอะมาก การ์ด นี่พ่นไฟ นะการ์ดแยกไว้ กูหักจัง อืมเรียบร้อยครับนี่หน้าท้อง แห่ ลืมนี่ไงไฟเล็ก ต้องต่อไฟเล็กก่อน เอาหัวมาใส่ เดี๋ยวอ้าปาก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 ได้นะครับนี่น่ารักมาก นี่เรียบร้อยได้ตัวแล้ว เหลือ เรียบร้อยครับพอลงก็จะได้ ลักษณะนี่น้องพ่นไฟนะครับกว่าจะจัด ลูกไฟได้นะใช้เวลานานอยู่ผมใส่ผิดล็อกเองครับนี่ น้องพ่นไฟนะครับ อ้าวอ้าวหลุดซะแล้วหลุดจากนะครับอ่าไปกันต่อที่ โกดรักนะครับโกดรักเจนหนึ่งเหมือนกันเจนหนึ่งเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ผมชอบที่สุดแล้ว บ็อกกี้นะครับใครสนใจ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ว่าไม่แบบไม่มีขนมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าแบบมีขนมต้อง ออก ออนไลน์โอเดนย่าหรือตามเซเว่นครับนี่โกดัก สติกเกอร์ฐานเรียบร้อยปากเหมือนเอาปากมาต่อ นี่ครับ เยอะนี่ครับเอาปากมาต่อรา ว่า ตีนต่อเข้าไปเรียบร้อย โกดักลักษณะนี้นะครับโกดักนี่ ยืนอยู่บนหนองน้ำแล้วก็มี ตัวงงขึ้นมาบนหัวนะครับนี่ครับน่ารักมาก นี่ครับโกดักโกดักไม่มีที่ล็อกขานะครับหยิบได้เลยนะครับพยักหน้าได้นี่ครับอ่า น้องโคดัก ตัวจะได้แค่หมดก่อน นะครับ นี่ครับบัตร อีวุย นี่ล่าสุดสำหรับผมคือแปะสติกเกอร์ นี่ครับ หัวน่ารักมากนี่น้องน่ารักดูดิ น้องอีวุยน่ารักมากโอ้ยชิ้นส่วนเยอะ น่าจะอย่างนี้นะแผงคอ นี่รักนะ นี่ครับไม่แย่นะครับน่ารักน่ารัก นี่ครับน้องอีวุย มุยมุย ผมชอบ ชอบแบ็กกี้นะถ้ามีแบ็กกี้นี่จะเป็นปลื้มมากเนี่ยน้องอีวุยยืนอยู่บนเส้นทางนะครับเรียบร้อยครับน่ารักมาก นี่น้องอีวุย นะครับ ไปที่นิวฮะก่อนก็ได้ ทำที่แกะให้ดีกว่านี้หน่อย นะครับ ชอบเลย โอ้นิวฮะหน้าใหญ่ น้องวุยหน้าเล็กไปเลย นี่หน้าใหญ่มากนี่ครับเทียบกับวุย ลำตัวน้องนิวฮะถ้าประกอบผิดด้านนี่แป๊กเลยนะครับดึงออกยากมาก เรียบร้อยครับน้องนิวฮะนี่ หมุนหน้ามาเจอด้านหน้าหน่อยครับนี่น่ารักมาก นี่ครับน้องนิวฮะอืม ตัวสุดท้าย ลิโอรูผมอยากให้ เป็นแบบอื่นมากกว่าแบบนี้มัน แกะยากอ่ะไม่ถูกใจเก็บกล่องก็ไม่ได้กล่องพัง นี่ครับ ผมชอบลูคาริโอนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลย นะว่าชอบนะครับลูคาริโอ นี่คือหู ต่อหัวก่อนอึบอืมต่อหู เรียบร้อยครับริโอรูนี่ครับนี่มีปล่อยพลังด้วยนะครับนี่แล้วก็ไปวางเซตหกตัวนะครับเซตแรกนะครับโปเกมอน ของ Blokees ซึ่งโอเดนย่าได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับย้ำนะครับตัวที่หนึ่งปิกาจู ตัวที่สองฮิโตะคาเงะตัวที่สามโกดักตัวที่สี่ อีวุย ตัวที่ห้าเนียวฮะตัวที่หกริโอรูนะครับล้วนเป็นร่างแรกทั้งนั้นมีร่างสุดยอดด้วยไม่แน่ใจว่าโอเดนย่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาไหมนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าสนใจจะสั่งซื้อสินค้าก็ ลิงก์ด้านล่างนี่เลยนะครับสิ่งสำคัญก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับลากันไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกด subscribe ผมด้วยนะครับ